อีกหนึ่งคำถามจากทาง Facebook ของชูรักชูรสค่ะ ถามมาว่าสวัสดีครับคุณหมอผมอายุ หกสิบห้า ปี โอ้โห วันนี้มีแต่หนุ่มใหญ่นะคะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เออ
ร่างกายโดยรวมเนี่ยปกติดีครับ มีแต่กลางคืนนอนไม่หลับลึกมากกลางวันจะรู้สึกง่วง
อืม
โดยเฉพาะช่วงบ่าย
อืม
จริงๆนอนบ่ายก็ดีเหมือนกันนะคะคุณหมอ
อืม อืมอ่ะเริ่มเก่งแล้ว
ผมรู้ว่าผู้ชายมีวัยทอง ถ้าไปตรวจแล้วต้องเสริมฮอร์โมน ผมเลยอยากรู้ว่ามีวิธีการให้ฮอร์โมนกี่วิธี ต้องให้ไปตลอดชีวิตด้วยเลยไหมครับ
ครับคืออาการที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันคล้ายๆก็จะมีการพร่องฮอร์โมนเพศชายฟังดีนะอาการนี้เป็นอาการพร่องฮอร์โมนเพศชายไม่ได้เป็นโรคพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยการผลิตฮอร์โมนเพศชายมันลดลงตาม
อืม
ค่ะ
วัย
ครับ
พอมันลดลงตามวัยถ้ามันลดลงได้ถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดอาการเช่นมันจะกังวลง่ายนอนไม่หลับตื่นเช้าอาจจะมีเรี่ยวมีแรงแต่บางคนอาจเช้าเช้าอาจจะมีเรี่ยวมีแรงเพราะตอนเช้ามันมีฮอร์โมนพอใช้ได้พอถึงตอนบ่ายฮอร์โมนตกก็เลยอาจเกิดอาการที่เรียกอ่อนเพลียตอนบ่ายซึ่งอธิบายให้ฟังครับตอนเที่ยงคืนเนี่ยถ้าคุณนอนหลับสนิทในความมืดนะฮอร์โมนเพศชายมันจะขึ้นอย่างนี้เลยมันจะสูงสุดตอนประมาณสักเจ็ดโมงเช้าเก้าโมงเช้าตีห้าแถวๆนี้
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นน้องมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาเลยให้สังเกตดูอันนี้ก่อนว่ายังแข็งไหม
ค่ะ อืม
นะเสร็จแล้วระดับฮอร์โมนมันจะค่อยๆตกพอถึงตอนเที่ยงมาตกได้ที่จะหมดเรี่ยวหมดแรง
ครับ
ถ้าบ่ายเรานอนสักหน่อยอย่างที่พี่ภูมิว่า
ครับ
เสียเซียสต้าแบบฝรั่งนะ
อาครับ
มันก็ก๊อกสองก็จะออกมาแล้วทำงานต่อได้ดังนั้นอันดับแรกก็คือคุณได้จะหัดงีบหลังเที่ยงบ้าง
ค่ะ
ครับ
ฮอร์โมนจะได้ดีขึ้นแต่ผมว่าหกสิบห้านะครับไปให้คุณหมอตรวจฮอร์โมนดีกว่า
อืม
ตรวจว่าฮอร์โมนเราเป็นยังไงเพราะเดี๋ยวนี้การเสริมฮอร์โมนเนี่ยมันมีฮอร์โมนธรรมชาติแล้วซึ่งมีทั้งเจลครับเจลทาท้องก็ได้ทาหน้าขาก็ได้
ครับ
ค่ะ
ทาทุกวันตอนเช้า
ค่ะ
ไอฮอร์โมนในเจลนี้ก็จะซึมเข้าไปในร่างกายเอาออกฤทธิ์เลยโดยไม่ต้องผ่านโน่นผ่านนี้ก็ปลอดภัยดี
ครับ
แค่ทาเท่านั้น
ทาครับ
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ใช่ทารักษาโรคนะทาแล้วมันซึมเข้าไป
ค่ะ
อืม
อ๋อ
นอกจากนี้แล้วก็มีฮอร์โมนชนิดฉีด
ค่ะ
ครับ
มีชนิดฉีดทุก สามถึงสี่ อาทิตย์ฉีดทุกสองเดือนถึงสามเดือนนะครับทั้งหมดก็เป็นฮอร์โมนธรรมชาติแต่ก่อนจะให้ก็ต้องให้คุณหมอตรวจก่อนเออไม่ได้มีปัญหาต่อมลูกหมากไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะให้ทั้งหลายเนี่ยก็ให้ได้แล้วเวลาให้ก็จะให้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วคุณหมอก็จะแนะนำด้วยเออทำยังไงถึงจะสร้างเองมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเช่นต้องออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อก็จะกระตุ้นกลางคืนนอนหลับให้ดีกินอาหารให้เหมาะสมอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็ได้ครับ
สุภาพบุรุษท่านนี้ถามมาด้วยค่ะว่าจำเป็นต้องเสริมไปตลอดชีวิตไหมคะ
อ่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะถ้ามาถามผมตอนสี่สิบนะ
ครับ
ผมก็บอกว่าคุณเอาสักพักหนึ่งให้มันได้ที่ดีเดี๋ยวร่างกายคุณก็สร้างได้
ค่ะ
ครับ
แต่หกสิบห้าเนี่ยโอกาสที่จะสร้างพอใช้เนี่ยผมว่าน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเพราะฉะนั้นถ้าไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกต้องเสริมเราก็ต้องเลือกว่าเสริมแล้วมันมีอะไรดีขึ้น
อืม ครับ
เสริมแล้วเรี่ยวแรงดีขึ้นเสริมแล้วความจำดีขึ้นเสริมแล้วอารมณ์ดีขึ้นเสริมแล้วการตัดสินใจดีขึ้นและเสริมแล้วเรื่องนั้นมันกระฉับกระเฉงขึ้นปฏิบัติการได้ดีขึ้นและไม่มีข้อห้ามว่าผมว่าใช้ไปเถอะ
ค่ะ